ครับพี่น้อง หลังจากที่ 2-3 เดือนบ่ได้มานะครับ มาเบิ่งมื้อนี้ครับ ผักกะหล่ำ งามคัก นะครับ กำลังสิห่อนะครับ คาดว่าเดือนหน้ากลางๆ เดือน น่าได้เก็บผลผลิตครับ นี่ครับ โอ้ ครับ ยาวไปฮอดพุ้นครับพี่น้อง นะครับ ดินครับ คือจั่งดินเหนียวบ้านเฮาเลยครับ แต่ว่าปุ๋ยเขาบำรุงดีนะครับ ครับ ครับ กำลังสิห่อครับ ห่ออยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันใหญ่ กำลังเข้าหน้าหนาวนะครับ หัวละประมาณ 3-4 โลครับ หัวหนึ่งครับ มีหลายสวนนะครับ ต่อกัน พู้น ทางก็สวนกะหล่ำ หน้านี้สิเป็นกะหล่ำนะครับ กะหล่ำกับผักกาดขาว ครับพี่น้อง เบิ่งครับ งามคัก สิอ่อนครับ บ้านเขาเฮ็ดหยังก็งาม เฮ็ดหยังก็ได้ขาย เขาก็เป็นสปริงเกอร์นะครับ ต่อสายน้ำเป็นสปริงเกอร์ วางเป็นระยะห่างกันประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตร 10 เมตร ปุ๋ยนี่คือสิเป็นปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำ <coughs> ใส่แท็งก์นะครับ แล้วก็ให้สปริงเกอร์ฉีดมา ครับ ประมาณ โอ้ หลายไร่อยู่ครับ งามครับ สิอ่อน ปลูกข้าวก็งาม ปลูกผักกาดก็งาม ปลูกหอมก็งาม เบิ่งแต่ละหัว เบิ่งร่องเลยครับ พุ้นครับ แถวหนึ่ง แถวหนึ่งพี้ หัวนี้แฮ่งสิใหญ่คัก พุ้นครับ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ หัว